ค่ะวันนี้พวกเราจะมานำเสนองาน IS3 เรื่องขวดพลาสติกมหัศจรรย์ในกลุ่มมีสมาชิกดังนี้ ดิฉันเด็กหญิงวนิสาจันทธำรงชั้นม.3/4เลขที่ 40 ค่ะ
เด็กหญิงณัฐนิชาถุงแก้วม.3/4เลขที่ 31ค่ะ
ค่ะชื่อเด็กหญิงพัชรีแสนบรรจงชั้นม.3/4เลขที่36
เด็กหญิงวิรยาทองพูนชั้นม.3/4เลขที่
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสร้อยเพชรตุ้มเพชร เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปี
วราธาร่องงามม.3/4เลขที่ 41ค่ะ
ชาภาษาเดชม.3/4เลขที่24
ธนพลจันอ่อนเลขที่19ม.3/4
ครับ ผมชื่อเด็กชายจิรายุทธเจิมพงศ์อยู่ชั้นม.3/4เลขที่ 5 ครับ
ครับ ผมชื่อเด็กชายกีรติร่มโพพิพัฒน์ชั้นม.3/4เลขที่ 1 ครับ
แรกนะคะ เก็บขวดในชุมชนที่ยังมีสภาพดีอยู่
Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me up out there, me touchdown. It's ready, me for ready for guitar band. What? Pump up the music, man. Pump up the music, Mr. Taxi Driver. Go on, man. That's where me like, you know. Wow. Me like to come up on the streets in Thailand, in the Bangkok, yeah.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี ติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดี ชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand Land of Smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ต่อไปนะคะ คือการล้างขวดค่ะ จ้ะแม่ ตากขวดค่ะ ตากไว้จนกว่ามันจะแห้งสนิทนะคะ
แล้วนำไปล้างน้ำเปล่า ตากให้แห้ง จะได้ขวดแบบนี้ โดยเราจะมีขวดแบบนี้2ใบ แต่เราจะตัดให้เป็นแบบนี้1ใบ ทำไมต้องตัดแบบนี้ เดี๋ยวค่อยไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อเราได้ขวดทั้ง3แบบแบบนี้แล้วนะคะ ขวดใบนี้ก็คือจะตัดครึ่งแล้วก็คว้านออกให้เป็นช่องพอดี แล้วก็จะนำขวดใหญ่มาเจาะรู ถ้าหากเราเจาะเป็นวงกลมมันก็ใช้เวลามากแล้วก็ลำบากในการเจาะถูกไหมคะ เราก็จะเจาะให้เป็นบวกหรือว่ากากบาทเพื่อง่ายให้มันง่ายต่อการใช้งานแล้วก็ไม่บาดมือเด็กๆด้วยค่ะ โดยเราจะนำขวดน้ำมาเจาะแบบนี้ อีกขวดนึง แล้วเมื่อเราเจาะขวดเป็นรูแล้วเราก็จะทำการยัดมันใส่เข้าไป อย่าไม่เข้า เราจะนำขวดน้ำขวดเล็กยัดเข้าไปในรูที่เราเจาะไว้นะคะ แบบนี้ โดยเราจะหมุนให้รูที่เราเจาะอีกรูนึงที่ขวดน้ำใบเล็กให้ลงมาอยู่ข้างล่าง แล้วนำขวดใบใหญ่ยัดเข้าไปอีกที ค่ะติ
คัด
แล้วเมื่อเราได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำน้ำเปล่ามาเทที่นี่ประมาณนี้ก็พอค่ะ เราก็จะนำอาหารมาวางล่อไว้ตรงนี้ กลไกของมันก็คือ เมื่อแมลงวันบินเข้ามาตอมอาหาร ธรรมชาติของแมลงวันก็คือจะต้องบินขึ้น มันจะไม่บินไปทางอื่นนะคะ แล้วเมื่อมันบินขึ้นมันก็จะมาติดอยู่ในขวดนี้ แล้วมันก็จะบินวนไปวนมาจนสุดท้ายมันติดอยู่ในขวดนี้ เมื่อมันบินออกไปไม่ได้มันก็จะหมดแรงและตกลงมาในนี้ค่ะ
วันนี้พวกหนูจะมานำเสนองานที่เกี่ยวกับชุมชนนะคะ คือพวกหนูเห็นว่าขวดพลาสติกอะค่ะ ในชุมชนเรามีอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ว่าคนส่วนมากก็รู้ค่ะว่าขวดพลาสติกเอาไปทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าไม่ค่อยมีคนทำกันนะคะ พวกหนูก็เลยจะมาเชิญชวนนะคะ ให้เอาขวดพลาสติกไปประดิษฐ์ของเอาไปขายก็ได้ค่ะ เพื่อจะได้ลดขยะในชุมชนนะคะ วันนี้พวกหนูก็มีสิ่งประดิษฐ์มานำเสนอค่ะ คือที่ดักแมลงวันนะคะ คือวิธีการทำมันก็ต้องมีขวด3ขวดอะค่ะ ขวดใบใหญ่2ขวด แล้วก็ขวดใบเล็ก1ขวด ซึ่งขวดใบแรกค่ะ เราต้องเอามาเจาะรูอะค่ะ เจาะให้เป็นรูอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เสียบไปค่ะ แล้วก็ขวดใบที่2ก็เอามาเจาะรูเหมือนกัน ซึ่งขวดใบที่3จะได้เสียบได้ค่ะ แล้วขวดใบที่3ค่ะ ต้องตัดให้มันเป็นโค้งๆเนี่ยค่ะ เพื่อที่แมลงวันจะเข้า
แล้วมีอะไรล่อเปล่า
ได้เข้าได้ มีค่ะ ต้องมีเศษอาหารล่อค่ะ
มันก็จะบินขึ้นไป
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ <laughs> แล้วเสร็จวางเศษอาหารนะคะ แล้วแมลงวันก็จะเกาะ แล้วก็จะบินขึ้นนะคะ เพราะธรรมชาติของมันจะไม่บินไปทางไหน จะบินขึ้นอย่างเดียว แล้วมันก็จะมาอยู่ในขวดนี้ค่ะ แล้วมันก็จะมาอยู่ขวดนี้นะคะ ซึ่งขวดนี้เราก็ต้องมีน้ำใส่อยู่จำนวนหนึ่งค่ะ
อ่า
แล้วแมลงวันก็จะบินขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะหมดแรง แล้วมันก็จะตกลงมาตายค่ะ มีข้อสงสัยอะไรไหมคะ
ไม่มีเข้าใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ